คืนกลับบ้านที่เพื่อนไปส่ง เอกได้ทำงานอยู่ที่ห้างแห่งหนึ่งในเมืองกรุงครับ เขาเช่าห้องพักอยู่คนเดียว เป็นปกติของผู้ชายที่จะมีเพื่อนฝูงมากมายหลายคน เอกเองก็มีเพื่อนฝูงหลายคนครับ เวลาเงินเดือนออกทีไร เขามักจะชวนเพื่อนๆพากันไปหากินดื่มม่วนอารีตามประสา แม้ว่าเขาจะเป็นวัยรุ่นเต็มตัวหน้าตาค่อนข้างที่จะดี แต่เอกกลับไม่มีผู้หญิงคนไหนเดินเข้ามาในชีวิตของเขาเลยสักคนเดียว อาจจะด้วยเขานั้นเป็นคนที่ค่อนข้างจะน่าเบื่อมั้ง ไม่มีโมเมนต์โรแมนติก สาวในที่เดินเข้ามาในชีวิตไม่นาน ก็พากันเดินออกไปอยู่ตลอด จนทำให้เขาต้องด้านชากับเรื่องความรักที่ไม่สมหวังสักที วันหนึ่งเอกตื่นสาย เพราะเมื่อคืนนั้นเขาไปเที่ยวกับเพื่อนจนดึกตื่น มันเป็นงานฉลองวันเกิดของเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ก็เลยจำเป็นต้องจัดหนักจัดเต็ม กินดื่มอย่างเต็มที่ ของฟรีใครจะไม่ชอบจริงไหมล่ะครับ เอกเองนั้นเขาก็ไม่ใช่คนรวยอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว รถก็ไม่มีให้ขับ มีแค่มอเตอร์ไซค์มือสองที่เก่าๆเอาไว้ขี่ไปทำงานก็เท่านั้นเอง วันนั้นหลังจากที่ตื่นนอน เมื่อดูนาฬิการู้ตัวว่าตื่นสายแล้ว เขาก็รีบอาบน้ำแต่งตัวออกไปทำงานในทันที โดยไม่ได้กินข้าวด้วยซ้ำตอนที่รถของเขาได้ขี่เข้าไปในซอยที่ใช้เป็นเส้นทางลัดเพราะอยากจะไปถึงที่ทำงานเร็วๆเท้าเขาได้ไปเกี่ยวข้องกับอะไรบางอย่างที่ถูกวางเอาไว้ข้างทางหน้าร้านอะไรสักอย่าง โดยความเร่งรีบเอกก็เลยไม่ได้หันหน้ากลับไปมองด้วยซ้ำ ว่าเท้าของตัวเองนั้นไปเกี่ยวโดนอะไรเข้า วันนั้นตอนที่เขาเดินไปเข้าห้องน้ำในที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งได้ถามขึ้นมาว่า เอกมีสาวที่ได้เดินตามเองไปเข้าห้องน้ำด้วย มันก็ทำให้เขาถึงกับหยุดกึกเลยแล้วครับ ก่อนที่จะพูดออกมา ผู้หญิงที่ไหนกันนี่มันห้องน้ำชายนะ จะมีผู้หญิงเดินตามหลังได้ยังไงกันล่ะ เอ็งตาฝาดหรือเปล่าเนี่ย แต่เพื่อนคนนั้นก็ยังยืนยันว่าได้เห็นจริงๆ แถมยังบอกอีกว่าผู้หญิงคนนั้นผมยาวๆใส่เสื้อสีแดง แม้จะคิดว่าเพื่อนอาจจะตาฝาด แต่มันก็ทำให้เขาขนลุกขึ้นมาทั้งตัว ถ้าเพื่อนได้พูดขึ้นมาจริงๆ ผู้หญิงที่เดินตามหลังเขาคนนั้นก็ต้องเป็นผีนะสิ เพราะว่าเขาไม่เห็นมีใครเลย หลังจากนั้นมันก็ทำเอาเอกถึงกับใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยแล้วครับ เขาไม่เข้าใจว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร แล้วจะเดินตามหลังเขาไปเข้าห้องน้ำทำไม เป็นผีลามกเหรอ จนกระทั่งเลิกงาน เอกก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์กลับห้องเช่าตามปกติ เพียงแต่ว่ามอเตอร์ไซค์มือสองของเขานั้น มันดันทรยศสตาร์ทไม่ติดขึ้นมา จะทำยังไงดีล่ะทีนี้ จะให้นั่งแท็กซี่กลับบ้านก็แพงเกินไป ตอนแรกเขากะว่าจะเดินเท้ากลับจูงมอเตอร์ไซค์ไปที่ร้านซ่อมด้วย เพียงแต่ว่าเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่มีรถยนต์ส่วนตัวได้ขับรถผ่านมา เอกก็เลยได้อาศัยเพื่อนคนนี้กลับห้องพัก ส่วนมอเตอร์ไซค์ของเขานั้นก็เรียกช่างเอาไปซ่อมให้เพราะเพื่อนรู้จักกับช่างซ่อมดี เอกเปิดประตูด้านหลังรถขึ้นไปนั่ง เพราะว่าเพื่อนนั้นมากับแฟนสาวผู้น่ารักนั่นเอง เพื่อนบ่นให้เอกว่า กูบอกแล้วให้ซื้อมอเตอร์ไซค์มือหนึ่ง เห็นไหมล่ะมึงขี่กลับบ้านก็มีได้ เอกก็ได้แต่บอกเพื่อนไป ก็ข้ามีเงินแค่นี้นี่หว่าทำไงได้วะ ยังไงก็ขอบคุณมากที่ไปส่งที่ห้องพัก เอกกับเพื่อนพูดทักทายกันแค่นั้น ก่อนที่เพื่อนจะขับรถเดินทางต่อไป เอกก็นั่งรถมองข้างทางซ้ายขวาไปเรื่อย แต่อยู่ๆเขากลับรู้สึกหนักๆหัวไหล่ยังไงก็ไม่รู้ มันรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครเอามือมากด หรืออาจจะมีใครเอาหัวมาซบหรือเปล่า และแล้วทันใดนั่นเอง เพื่อนที่เป็นคนขับรถอยู่ มันกลับได้ร้องไห้ขึ้นมาอย่างดัง ก่อนที่จะตีไฟเลี้ยวจอดรถเข้าข้างทาง สร้างความงุนงงให้กับเอกและแฟนเพื่อนเป็นอย่างมากมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอกได้รีบถามออกไป เกิดอะไรขึ้นวะเองร้องทำไมกันแล้วทำไมถึงต้องจอดรถแบบนี้ เพื่อนหันหน้ากลับมาหาด้วยสีหน้าที่ดูค่อนข้างจะแตกตื่น ก่อนจะพูดออกมา ข้าเห็นมีผู้หญิงหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวซบไหล่ของเองอยู่นะสิ ผู้หญิงคนนั้นเธอใส่เสื้อสีแดงผมยาวๆ แถมยังจ้องมองหน้าเองขำเมงเลยนะเว้ยใครจะไม่กลัวหรอวะ เมื่อเพื่อนได้พูดออกมาแบบนั้น มันก็ทำเอาเอกถึงกับคิดหนักเลยแล้วครับ นี่จะไม่เหตุผลที่เขารู้สึกหนักๆหัวไหล่ แล้วผู้หญิงที่เพื่อนได้บอกนั้น ทำไมมันได้เหมือนกันกับที่เพื่อนที่ทำงานได้พูดออกมาในตอนนั้นล่ะ เธอต้องการอะไรกันแน่ ทำไมถึงได้ตามไม่เลิกแบบนี้ แม้ว่าเอกจะไม่ได้เห็นด้วยตาของตัวเอง แต่มันก็ทำให้เขาหลอนไม่ใช่น้อยเลยแล้วครับ ยิ่งไม่รู้จักที่มาที่ไปอีกต่างหาก แฟนสาวของเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆได้พูดแย้งขึ้นมา พี่ตาฝาดหรือเปล่า ฉันไม่เห็นจะมีใครเลยนะนอกจากพี่เอกที่นั่งเหงื่อแตกอยู่คนเดียวเนี่ย เพื่อนของเขาไม่ได้พูดอะไรอีกครับ ได้แต่ขับรถอย่างเร็วเพื่อที่จะไปส่งเอกจนถึงห้องพักให้เร็วๆกว่าเดิมเท่านั้น ส่วนเด็กที่นั่งอยู่เบาะหลังคนเดียว เขาก็ได้แต่ขนลุกขึ้นมาทั้งตัวดีที่ว่ายังไม่ได้เห็นอะไร มันก็เลยพอที่จะอุ่นใจขึ้นมาได้บ้าง จนกระทั่งรถของเพื่อนได้เลี้ยวเข้าไปในซอยห้องพักของเขา หางตาของเอกมันกลับได้เห็นอะไรบางอย่างที่ข้างกระจก เขาก็เลยได้หันไปดูแบบเต็มๆตา แล้วมันก็ทำเอาเอกนั้น ถึงกับต้องร้องออกมาอย่างสุดเสียง เพราะมันมีใบหน้าของผู้หญิงเสยยิ้มให้เขาอยู่นอกกระจกนะสิครับ ถึงแม้จะเห็นเป็นแค่แวบเดียวก็ตามเถอะ แถมผู้หญิงที่ได้เห็นนั้นเธอก็ผมยาวๆอีกต่างหาก หรือว่าจะเป็นผู้หญิงที่เพื่อนทั้งสองคนได้พากันเห็นนั่นเอง มันก็ทำเอาเขาถึงกับแทบบ้าเลยแล้วครับ ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะได้เห็นแบบนี้ พอไปถึงห้องพักของตัวเอง เอกก็รีบลงจากรถแล้วก็รีบกลับเข้าห้องของตัวเอง เขารีบอาบน้ำแต่งตัวต้มมาม่ากิน ก่อนที่จะนอนเร็วเพราะเราคิดว่าวันนี้มันไม่ปกติแน่นอน พรุ่งนี้ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วไม่งั้นมันอาจจะมีอะไรมากกว่านี้ก็ได้ หลังจากที่กินต้มมาม่าเสร็จเรียบร้อย เอกก็ไปปูเสื่อล้มตัวลงนอนตามปกติ แต่เขากลับนอนไปได้ไม่นาน จู่ๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของคนเดินดังขึ้นมาที่ข้างๆตัว มันก็ทำให้เขาถึงกับแทบช็อกเลยแล้วครับ เพราะว่าประตูหน้าห้องนั้น เขาได้ลงมือล็อกอย่างดีแล้ว มันจะมีคนเข้ามาในห้องได้ยังไง นอกเสียจากว่า เจ้าของเสียงฝีเท้าที่เขาได้ยินในตอนนี้จะเป็นผี เสียงเดินนั่นก็เดินไปเดินมา พอเราก็มีเสียงหัวเราะหึ่ๆขึ้นมาอีกต่างหาก สร้างความกดดันให้กับเอกเป็นอย่างมาก ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองในตอนนี้ มันเป็นเพราะเหตุใด ผีตามเขาด้วยเหตุอะไร มันทำให้เขาถึงกับงงไปหมด เมื่อเสียงเดินนั่นมันไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเดินสักที มันก็เลยทำให้เอกตัดสินใจที่จะลืมตาขึ้นมาดู และพอเขาได้ลืมตาขึ้นมาดูเท่านั้นแล้วครับ มันก็ทำเอาเอกถึงกับเป็นลมหมดสติไปเลย เพราะทันทีที่ได้ลืมตาขึ้นมา เขากลับได้เห็นใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีแต่เลือด กำลังจ้องมองหน้าเขาห่างกันไม่เกิน1 ฟุต เรียกได้ว่า เขานอนหงายอยู่ผู้หญิงคนนั้นก็นอนหงายแบบลอยอยู่ในกลางอากาศคว่ำตัวเขาอยู่นั่นเอง มันก็เลยทำให้เขาถึงกับเป็นลมหมดสติไปเลย เอกตื่นขึ้นมาอีกทีก็คือเช้าของวันใหม่ เขาเริ่มคิดทบทวนสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ว่ามันคืออะไรกันแน่ ทำไมผีผู้หญิงตนนี้ถึงได้ตามตัวเองมา จนได้คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ว่า ตอนที่เขาได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ทำงานนั้น เท้าได้ไปสะกิดอะไรบางอย่าง เลยคิดว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับอะไรแบบนี้แน่นอน เขาก็เลยได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทางลัดเส้นเดิม จนได้ไปเห็นหน้าร้านร้านเดิม ว่ามันมีเครื่องเซ่นไหว้ที่เขามาตั้งไว้ไหว้หน้าร้านอยู่ในตอนเช้า มันก็เลยทำให้เอกถึงกับร้องออกขึ้นมาเลยแล้วครับ เขาคิดว่าตัวเองนั้น เท้าอาจจะไปโดนของเซ่นไหว้พวกนี้หรือเปล่า ผีผู้หญิงตัวนั้นก็เลยไม่พอใจเลยได้ตามเขาขึ้นมาแบบนี้ เอกก็เลยได้ตัดสินใจ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่วัด เพื่อที่จะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผีผู้หญิงตนนั้นที่ได้ตามเขามา และก็บอกกล่าวเธอไปว่า เขาขอโทษขอขมาด้วยแล้วกัน ถ้าทำอะไรผิดไปก็อย่าถือโทษโกรธกันเลยเพราะผมรีบจริงๆแล้วเขาก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้หญิงคนนั้น หวังว่าจะไม่ได้เจออะไรกันอีก หลังจากที่ทำบุญเสร็จเรียบร้อย เอกก็ขี่รถไปที่ทำงานตามเดิม วันนั้น มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมากับเขาอีกเลย แต่พอขากลับเขาได้ขี่รถสวนกันกับเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนคนนั้นได้ร้องทักขึ้นมาอย่างดังว่า แฟนของเองสวยนี่วะไปมีแฟนตั้งแต่ตอนไหนวะ มันก็ทำเอาเอกถึงกับขนลุกขึ้นมาทั้งตัวเลยแล้วครับ เพราะตอนนั้นเขาขี่รถมาคนเดียว แล้วจะมีผู้หญิงที่ไหนมานั่งซ้อนท้ายได้ล่ะ เขาไม่กล้าที่จะหันหลังกลับไปดูด้วยซ้ำ เพราะกลัวจะได้เจอได้เห็นอะไรบางอย่างที่มันน่ากลัวนั่นเอง พอไปถึงห้องพัก เอกก็รีบวิ่งเข้าห้องของตัวเอง ไม่หันไปมองที่ท้ายมอเตอร์ไซค์ด้วยซ้ำ หลังจากนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรอีกแล้วล่ะครับ แม้ว่าค่ำคืนนั้น เขาจะฝันไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งก็ตาม แต่ก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกันหรอก และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด
คืนไปส่งของ เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นมา เมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วครับ ผมไม่คิดมาก่อนเลยว่าชีวิตของผมนี้ จะได้เจออะไรที่มันน่ากลัว ตอนนั้นผมยังโสดยังไม่ได้แต่งงาน เพราะยังไม่มีสาวคนไหนมาหลงคารมของผมนั่นเอง ก็เลยต้องอยู่ตัวคนเดียวต่อไป เช่าห้องอยู่คนเดียวเงาๆ ก็มีซื้อเหล้าเบียร์มาดื่มบ้าง เวลาที่เปรี้ยวปากอยากหาอะไรมากระแทกลำไส้ ช่วงที่ผมอยู่ม.ปลาย ลุงของผมได้สอนให้ผมขับรถ10 ล้อบ้าง ก็เลยทำให้พอขับรถเป็นมาตั้งแต่ตอนนั้น พอเรียนจบม.6 ไม่รู้จะไปทำงานอะไร ก็เลยไปสมัครเป็นคนขับรถส่งของ ขึ้นเหนือล่องใต้ผมไปมาหมดแล้วทุกที่ครับ ขับคนเดียวบ้างสองคนบ้างแล้วแต่เที่ยว บางทีก็ไปส่งที่จังหวัดใกล้ๆ บางทีก็ได้ไปส่งที่จังหวัดไกลๆ แล้วแต่เจ้านายจะให้ไปส่ง ผมมีประสบการณ์ขับรถตอนกลางคืนโชกโชน ไม่เคยได้เจออะไรที่มันน่ากลัวเลยสักครั้งเดียว จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อทุกอย่างมันพร้อม คนจะได้เห็นผีมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร วันนั้นเจ้านายให้ผมขับรถ10 ล้อไปส่งของที่จังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน โดยไปกับน้องคู่กาคนหนึ่งชื่อหนึ่ง เจ้าหนึ่งมันเพิ่งจะเดินรอบวันเกิดของเพื่อนมาอย่างเมาไม่สาง ผมจึงให้มันนอนพักให้หายสางเมาก่อน ผมจะขับคิวแรกเอง เจ้าหนึ่งมันก็นอนที่เบาะข้างคนขับไป พวกผมออกมาจากร้านเถ้าแก่ตอน2 ทุ่ม เพื่อมุ่งหน้าเดินทางไปจังหวัดสระแก้วผ่านจังหวัดบุรีรัมย์ เจ้าหนึ่งมันก็นอนกรนเป็นเพื่อนมาตลอดทาง จนประมาณเที่ยงคืนได้ มันดันเกิดปวดฉี่ขึ้นมา เลยบอกให้ผมจอดรถข้างทางให้ฉี่หน่อย ผมก็เลยจอดให้มันตรงที่พอจะมีแสงสว่างบ้าง จะได้ไม่มืดจนเกินไป เดี๋ยวมีขโมยขโจรมาปล้นจะทำยังไง เจ้าหนึ่งมันก็เดินไปฉี่ช่วงท้ายรถนานสองนานก็ไม่กลับขึ้นมาบนรถสักที ผมก็เลยต้องลงจากรถเดินไปดูมัน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรอยู่ถึงได้นานขนาดนี้ ผมเปิดไฟฉายค่อยๆเดินส่องไปท้ายรถ จนได้ยินเสียงมันคุยกับใครก็ไม่รู้เป็นเสียงของผู้หญิง ผมก็เลยลองถามมันออกไป ไอ้หนึ่งเอ็งทำไมนานจังวะแล้วคุยกับใคร เจ้าหนึ่งมันก็บอกแป๊บหนึ่งพี่ พอดีว่าผมเจอสาว น้องเขาอยากจะขอติดรถไปด้วยนะ ทันทีที่มันเดินออกมาจากป่าข้างทาง ผมก็ถึงกับต้องตกใจแทบช็อก เพราะผู้หญิงที่เดินตามมันออกมานี่สิ เธอไม่มีขาแต่ทำไมเดินออกมาได้ล่ะ ไม่สิไม่น่าจะเรียกว่าเดิน น่าจะเป็นลอยออกมามากกว่า แถมใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นก็ดูซีดเซียว ตามเนื้อตามตัวก็มีแต่เลือด เห็นแบบนั้นผมก็ต้องถึงกับรีบขยี้ตาตัวเองดูแล้วดูอีก เมื่อมันชัดเจนว่าเธอไม่น่าจะใช่คนธรรมดาแบบเราเราแล้วสิ ผมก็เลยรีบบอกเจ้าหนึ่ง ไอ้หนึ่งไปเร็วขึ้นรถเดี๋ยวนี้เลย ผมรีบวิ่งไปดึงแขนของมันให้วิ่งกลับมาขึ้นรถ แต่มันก็เอาแต่ถามว่าอะไรพี่วิ่งทำไมน้องเขาจะขอไปด้วยไม่สงสารน้องเขาเหรอ ผมไม่ตอบอะไรมันทั้งนั้น ลากมันขึ้นรถได้ก็รีบออกรถทันที เจ้าหนึ่งมันก็เอาแต่บ่นว่าให้ผมอยู่แบบนั้น จนขับรถออกมาได้สักพัก ผมค่อยพูดอะไรบางอย่างออกมา เอ็งไม่รู้หรือไงว่าน้องเขาเป็นผี เมาแล้วไม่รู้เรื่องเลยนะมึง เจ้าหนึ่งมันก็เถียง ผีผีอะไรล่ะพี่ ผมก็เห็นเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งมีเนื้อหนังมังสาเหมือนกันกับเรานี่แหละ แถมยังสวยอีกด้วยโคตรเสียดายเลย เพียงแค่เจ้าหนึ่งมันพูดจบเท่านั้นแล้วครับ อยู่ๆมันก็มีเสียงหนึ่งพูดขึ้นมาดังก้องกังวาน
พี่ หนูไปด้วย หนูไปด้วยคนนะ รอด้วยสิ
ผมกับเจ้าหนึ่ง รีบหันหน้าไปมองข้างหน้าต่างรถฝั่งซ้ายทันที เมื่อได้เห็นสิ่งที่อยู่นอกตัวรถ ต่างก็พากันพังงาจนสะดุ้งสุดตัว เพราะผู้หญิงคนนั้นเธอลอยตามมาอยู่ข้างรถ แถมยังเอาใบหน้าสวยๆที่เต็มไปด้วยเลือดของเธอ ผมยาวเกรอกรังหันมามองพวกผมทั้งสองคนอีกต่างหาก ผมรีบบอกให้เจ้าหนึ่งรีบดึงผ้าม่านมาปิดเลย เสียงผู้หญิงคนนั้นก็ยังคงพูดแต่คำเดิมๆอยู่ตลอด เจ้าหนึ่งมันนั่งตัวสั่นอยู่แบบนั้น ตัวผมเองก็ไม่ค่อยต่างจากมันเท่าไหร่นักยังสั่นๆกลัวๆผู้หญิงคนนั้นเธอก็ยังคงตามมาอยู่ตลอด ดีนะที่ผมไม่ปวดฉี่ไม่งั้นได้ฉี่รัดกางเกงไปแล้ว คงอับอายเจ้าหนึ่งมันแน่ ผมพยายามข่มใจไม่ให้กลัวจนเกินไป สายตาก็มองตรงไปข้างหน้า แต่ก็ยังตื่นเต้นไม่หายสักที ตั้งแต่เกิดมา ยังไม่เคยได้เห็นอะไรที่มันน่ากลัวขนาดนี้มาก่อน ตอนนี้เสียงผู้หญิงคนนั้นได้เงียบไปแล้ว ผมเริ่มรู้สึกใจชื้นขึ้นมาหน่อย ทีนี้เจ้าหนึ่งมันก็พูดขึ้นมาบ้าง โอ้ยไม่คิดเลยว่าจะได้เจอผีจ่าๆจังๆขนาดนี้เกิดมาเพิ่งเคยได้เจอ พอมันพูดจบเท่านั้นแล้วครับ อยู่ๆมันก็ร้องขึ้นมาแบบคนตกอกตกใจ พี่ ตรงหน้ามีอุบัติเหตุ มีคนนอนอยู่กลางถนนด้วยพี่เห็นหรือเปล่า สงสัยคงจะขี่มอเตอร์ไซค์ล้มนะน่าสงสาร พี่ไปดูเขาหน่อยไหมดึกดื่นแบบนี้คงไม่มีใครมาเห็น ผมก็รีบจอดรถทันทีเพราะเราเห็นมีผู้หญิงนอนขวางถนนอยู่จริงๆเจ้าหนึ่งมันก็รีบเปิดประตูลงจากรถวิ่งออกไปดู แต่ได้เพียงแค่เดี๋ยวเดียว มันก็วิ่งหน้าตาแตกตื่นกลับมารีบบอกผม ไปเลยพี่ไม่ต้องสนใจรีบอย่าไปเลย เมื่อน้องมันพูดมาแบบนั้นผมก็ตกใจสิครับ เฮ้ย เอ็งจะบ้าหรือเปล่าวะจะให้ข้าขับรถเหยียบไปเลยเดี๋ยวก็ได้ติดคุกหัวโตหรอกมึง แล้วทำไมมึงต้องตื่นเต้นตกใจขนาดนี้วะ เจ้าหนึ่งมันก็สวนกลับมา โหพี่จะไม่ให้ผมตกใจยังไงไหว ก็ผู้หญิงคนที่นอนขวางถนนอยู่นี่ เธอเป็นผู้หญิงคนเดียวกันกับที่พวกเราได้เจอมานั่นแหละ ตอนที่ผมเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะ อยู่ดีๆเธอก็ลืมตาโพลงขึ้นมาจ้องหน้าผม แถมยังเสยแย่ยิ้มหวานๆลิ้นยื่นออกมายาวเป็นศอกให้อีก โอ้ย ผีบ้าอะไรมันจะเฮี้ยนขนาดนี้ เจ้าหนึ่งมันพูดออกมาสักขนาดนั้นแล้ว ผมก็ไม่ขอเกรงใจใครหน้าไหนทั้งนั้น ก็รีบเหยียบคันเร่งจนจมมิด ผีก็ผีเถอะมึง ถ้าไม่หลบได้ตายรอบสองแน่ ผมขับรถผ่านผู้หญิงคนนั้นไปเลย รถไม่มีอาการอะไรเหมือนไม่ได้เหยียบสิ่งกีดขวางใดๆทั้งสิ้น ขับออกมาได้สักพัก สายตาของผมก็มองเห็นอะไรบางอย่างอยู่สบายอยู่ที่ข้างรถ ผมก็รีบหันหน้าไปดูทันที ก็เห็นเต็มๆสองลูกตาเลยล่ะครับ ผู้หญิงคนเดิม เธอลอยตามพวกผมมาด้วย แถมยังพูดขึ้นมาอีกว่า พี่หนูไปด้วยคนนะ รอด้วย เจ้าหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างๆ มันก็รีบตาลีตาเหลือกมองซ้ายมองขวา คงจะได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้นพูดเหมือนกัน ผมรีบดึงผ้าม่านฝั่งคนขับมาปิด ผู้หญิงคนนั้นก็คงจะลอยตีคู่มากับรถผมอยู่ตลอด ผมไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วตอนนั้น นึกขึ้นมาได้ว่าที่หน้ารถมีหลวงปู่ทวดอยู่องค์หนึ่ง ก็เลยรีบพูดอธิษฐานออกไป พ่อแก้วแม่แก้วแม่ย่านางรถหลวงปู่ทวดช่วยลูกด้วย ก็ให้ผู้หญิงคนนั้นอย่ามาหลอกหลอนกันแบบนี้อีกเลย ทันใดนั้นเอง มันก็มีแสงสว่างวาบขึ้นมาจากด้านข้างของตัวรถ ผมไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่พอส่องดูข้างตัวรถก็ไม่เห็นจะมีผู้หญิงคนนั้นแล้ว เธอคงจะไปแล้วล่ะ ผมก็รีบบอกให้เจ้าหนึ่งให้มันส่องดูข้างรถฝั่งซ้ายที ว่ายังมีผู้หญิงคนนั้นตามมาอีกไหม มันก็บอกว่าไม่มีแล้วพี่ เธอคงจะไปแล้วล่ะ ได้ยินแบบนั้นผมถึงกลับโล่งเลยล่ะครับ ค่อยๆขับไป ออกจากบุรีรัมย์ก็เข้าสู่จังหวัดจุดหมายปลายทาง ไปถึงก็เกือบสว่าง ลงของอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ตีรถกลับทันที ท้ากับเจ้าหนึ่งมันเป็นคนขับ แต่ก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ เพราะมันเป็นช่วงกลางวัน ผมก็หลับมาตลอดทางจนมาถึงร้านของเฒ่าแก่ ลงจากรถได้ ผมก็รีบชวนมันไปซื้อสังฆทานทำบุญที่วัด เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับผู้หญิงคนนั้นกันดีกว่า และนี่ก็คือเรื่องราวประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ผมกับน้องคู่กาได้เคยไปเจอมา และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด